จาก1191ขอแค่1090เองแม่มา มาเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
1050 นะ
จาก 1ขอแค่1050จาก1191แม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่ช่วยหน่อยเร็วสองเข่งสองเข่งมารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยเขาจอเข้าใจนะจ๊ะมา มาเลยมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะพี่นะหนึ่งลูกสวยๆเลย
10
1050ครับ
1050รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะเข้าใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ มาเร็วเข้าจอเข้าใจเร็วสวัสดี600ท่านนะคะ1050จ้าลูกนี้อยากได้แบบไหนบอกเลยแม่เร็วมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้จริงๆนะจ๊ะ
มีไหม
ไปไปไป
มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ
ไปเลย
1050เท่านั้นนะพี่หนึ่งลูกสวยๆครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยแม่ รับพิมพ์รับและใส่ชื่อเล่นนะคะ มาเลยเร็ว
เร็วเร็วเร็วอุ้ย <laughs> ผิดปากมาก
1050 1050จ้าแม่มาแล้ว1050 1050จ้า
1050เท่านั้นนะพี่นะหนึ่งลูกสวยนะพี่นะ
มาเลยแม่ หนึ่งลูกสวยๆ500ท่านมาเร็ว คนละลูกคนละลูกได้500ลูกพอดี จบ สองเข่งสองเข่งสองเข่ง สองเข่งสองเข่งสองเข่ง รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยสองเข่งสุดท้ายจบจบ ไม่มีขอเปลี่ยนลูกก่อน
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะพี่นะเปลี่ยนนะครับ
ลูกย่อมกว่าเดิมไหมสวยๆมา2 โล 8
883ค่ะ
883เอา700
โอ้โห700ครับ
700 700
700รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
883เอา700พอแม่700นะมีไหมจ้า700นะ
700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ700
700นะคะ
มีไหมมีไหม
700 พอค่ะ700 700จ้ามีไหมคะ ทุเรียนจะหมดแล้วแม่หมดฤดูแล้ว
ผมขอชื่อเล่นพี่ปอนครับ
แม่ พี่ปอนพี่ปอนเอาไปเลยพี่ปอน
พี่ผมรบกวนใส่ชื่อเล่นด้วยนะ
คุณปอน
พี่เดียวพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะ5
4
3
2
1
คุณปอน ไปเลยไปเลย ไม่ใหญ่มากคุณแม่เคาะใจให้ด้วยใครเคาะใจขอให้ร่ำให้รวย3 โล 3
1023ค่ะ
อะไรนะคะ
1023
1023เอา900พอ
โอ้900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ900
900ค่ะ900ค่ะ900พอค่ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่ส้มครับ
พี่ส้มค่ะพี่ส้มกราบขอบพระคุณค่ะพี่ส้ม พี่ส้มมาเลย
4
3
2
1
พี่ส้มขอบพระคุณนะคะพี่ส้มจ๋า พี่ส้มคนงาม
อะไร
สองเข่งจบจบ3 โลพอดี
939ค่ะ
939เอา800เหมือนเดิม
800ครับรับ
พี่ปอนได้ไปยัง
ได้ไปแล้ว
โอเค9เท่าไหร่นะ
900
ไม่ใช่จากเท่าไหร่
จาก 939
อ๋อ
จาก939ขอ800จ้า
800ครับ800
800นะจ๊ะลูกสวยๆหมอนทองพรีเมียมจันทบุรีรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
พี่แนนครับ
พี่แนนกราบขอบพระคุณค่ะสองเข่งแล้วช่วยหนูหน่อยแม่ ไป หนูขายตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจนถึงเช้าหนูยังไม่ได้นอนเลย
5
4
3
2
1
เดี๋ยวว่า
มาค่ะ3 โล 2
995ค่ะ
995เอาไป800เลย
800ครับ
995เอา800พอพี่นาเอาไหมพี่เจพี่นามาแล้ว
พี่ป๊อกครับ
995 พี่อะไร
พี่ป๊อก
พี่อะไรนะ
พี่ป๊อก
ไปคนดูไม่ต้องเยอะขอเราเน้นคุณภาพ นะคะ
5
4
3
2
แม่ดู TikTok เป็นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้
ปกติก็ดู
ดู TikTok 3 โล 3 โล 8
1163
เท่าไหร่นะ
1163
1163 1163เอาไป1000เลย
1000ครับ
จาก1163ขอแค่1ใบเทาจ้ะแม่รับพิมพ์รับมาเลย
พี่ออนครับ
จาก1163ขอแค่1ใบเทานะจ๊ะโละเพราะว่าเหลือ2เข่งสุดท้ายแม่ ให้เลยใจเลยไป
ใคร
ท้ายฤดูแล้วด้วย แต่เป็นทุเรียนเกรด
4
A พรีเมียมจันทบุรี
2
ทำไมเดินสะบัดมาอย่างนั้นนะ
ก็ดูหน้าพี่ออก้า
ทำไม เดิน3 กิโล 6 3 โล 6
ไม่ทำไมเลย
1107ค่ะ
3 โล 6
1107ค่ะ
1107เอาไป990พอ
990ครับ
1107เอา990แม่ดูลูกซะก่อน นี่1107เอาไป990หมอนทองพรีเมียมเกรด
พี่เจครับ
A จันทบุรี
พี่เจนะพี่เจคนแรกนะ
รับประกันเนื้อให้นะดูแลหลังการจำหน่าย
5
4
3
2
1
พี่เจเสื้อแดงนะ
ไม่ต้อง พี่เจเสื้อแดงแล้วเดี๋ยวพี่เจอีกคนนึงมา3 โล 1
967ค่ะ
967ขอ850
850ครับ850
967ขอ850เลยลูกนี้
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 850
ไปแม่ พี่ติ๊กเอาไหมมา
พี่นาเอาไหม
850พอจบเลย
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 850
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยเอา850พอ
พี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กเอาไปเลยค่ะเดี๋ยว2ลูกบ้างนะคะเผื่อใครต้องการ2เข่งสุดท้ายแล้วแม่จบไปเลย
5
4
3
2
พี่ติ๊กขอบคุณค่ะไป2ลูกเดี๋ยวให้แบบฉ่ำๆอ่ะ
ใช่ประหยัด
มันจะประหยัดค่าส่งนะจ๊ะ6 โล 2
1835ค่ะ
เท่าไหร่นะ
1835
1835เอา1600
1600ครับ
ฟังไม่ผิดนะคะ1835เอา1600พี่อ้อยขอบคุณค่ะ
1600รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ให้ดูเลยว่าเหลือแค่นี้แล้วนะคะเหลือเข่งเครื่องนี่ให้ดูเลย
รับพิมพ์
พี่พารับไหมคะ
พี่ป๊อปครับ
เหลือแค่นี้พี่ป๊อปช่วยหนูหน่อยขอบคุณค่ะพี่ป๊อประดามาลัยแวว
พี่ป๊อปรับครับ
นี่เหลือแค่นี้ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
4
3
2
1
ได้รับเมื่อวานลูกสวยมากค่ะ
นี่ไง
ย้ำนะคะว่าของเราเป็นพรีเมียมทั้งลูกก็สวยทั้งเนื้อก็งาม
ใช่ ใช
เป็น่ทุเรียนเกรดเดียวกับเกรดที่ส่งนอกนะคะอันนี้ไม่ได้แบบ overclaim นะเพราะว่าเราขายของพรีเมียมจริงเราพูดได้ ดูหนามก็รู้อุ้ย6 โล 3
1863
6 โล 3
18
หมอกูยอมมึงแล้วหมอ
เดี๋ยวตกเข่งลงเข่ง
อะไรนะ
1863ค่ะ
6 โล 3
หนึ่ง
1863
1863เอา1600เท่าเดิม้
โอ
ถ้าถามว่าหมดฤดูแล้วเหรอคะ
1600ครับ
ใช่หมดแล้วแม่ทุเรียนจันทร์เหลือรุ่นสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่า
พี่ตูนครับ
ใครอยากทานทุเรียนต้องไปทานทุเรียนใต้แล้วนะคะไปพี่ตูนไป
ตอนนี้เราลุ้นวันต่อวันเลยค่ะ
ตอนนี้ลุ้นวันต่อวันแล้วแม่จะปิดลงแล้ว
4
3
2
ปีหน้าเจอกันใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้นะปีหน้าเจอกันใหม่
เฮ้
เราไม่กลัวหรอกเพราะบอสนี่เดี๋ยวบอสหาอะไรให้เราขายอีก
6 โล 3
จะได้ไปตกปลาอินทรีกัน
1863 ค่ะ
6 โล 3
1863ค่ะ
1863เท่าเดิมเอา1600เหมือนเดิม
1600ครับ
1863เอา1600เหมือนเดิมค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยแม่
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้าพี่จ๋ารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับ1600
เท่าเดิมเลย
เท่าเดิมเท่าเดิมมีไหมจ้ามีไหมจ้า1600นะ
ลากปลาซี
จะรับซื้อใครไง
1600เท่าเดิมจาก1863จ้า
กลับมาได้ไปโอบ1600ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับสองลูกสวยๆนะพี่นะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
มีไหมมีไหม
มาจ้ามาจ้า
1600เท่าเดิมจ้าใครมีใครต้องการแบบพี่การ์ตูนพี่ติ๊กขอบคุณค่ะ
ใช่
อันนี้เอาไหมคะจาก1863เหลือ1600เท่าเดิมจ้า
เหลือ 1600นะพี่
ได้เท่าพี่ติ๊กไปได้เท่าพี่ตูนไปเมื่อกี้เลยนะคะ
มีไหมมีไหม
รถ2 ใบแดงกว่าเลยอ่ะ2ใบแดงกว่าเลย
กลมๆกันเลยนะ กลมๆกันเลยนะ
บอกเลยว่าเอานิดหน่อยเองขอแค่ค่า ส่งค่าอะไรนิดหน่อย นะพูดแบบจริงใจเลย1600ค่ะไป รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยแม่1600จาก1863ใครรับพิมพ์รับได้เลยหรือใครอยากได้ลูกเดียวบอกมา มีไหมจ๊ะ1600จ้ะ
บอกมานะ พี่ออฟฟี่ครับ
พี่ออฟฟี่กราบขอบพระคุณค่ะ พี่ออฟฟี่ขอบคุณจ้าส่งอะไรมาให้ไทยหาม
ค่าใช้จ่ายวันรับรถ
เราไปไหนอะ
มันตกลงมันบอกวันยัง
23ตอนประมาณบ่าย 3 โมง
สรุปวันแล้วใช่ไหม
ใช่
มึงบอกพี่ก๊อฟเลย
4
3
2
ทำไมอ่ะ
1
โอ้ยแค่2 ล้าน
นี่
เอากล้าเหรอ
ขามัน โอ้
เอามาส่งที่นี่เหรอ
ใช่ใช่ ยืมพี่ก้ากับน้ำฝน ก้าล้านหนึ่งน้ำฝนล้านหนึ่ง
เนี่ย
หมิวอีก600,000
ตะถามว่าโทรหาพี่ก๊อฟทำไม
รอวันที่23ไงจะเอาคิวมันไว้ให้มันมาแต่งหน้าแต่งตัว6 โล 4
กระโจมอกก็รับได้
1891 ค่ะ
ไม่ใช่ 25หรอ
แล้วมั้ง
ไม่ใช่23ที่รถจะมาเนี่ยเอ้ย
อ๋อ จะแต่งตัวรับรถ
กระโจมอกอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง ผ้าถุงกระโจมอก
เหนื่อยนะเหนื่อยปะล่ะบางทีฉันก็เหนื่อย6 กิโล 4
1891ค่ะ
1891ก็เอาเท่าเดิม1600ไปจบ
โอ้ 1600ครับพี่
จาก1891เอา1600เหมือนเดิม
1600ครับสองลูกสวยๆครับ
ขอลูกเดียวบ้างได้แม่เดี๋ยว2อันนี้แล้วเดี๋ยวลูกเดียวนี่เหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้
ได้ พี่อ้อยครับ
พี่อ้อยไปพี่อ้อย
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อย
พี่อ้อยเข้าบ้านนะ เดี๋ยวลูกเดียวได้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
จะหมดแล้วเด้อ
เหลือเข่งเดียวละไป
4
3
พี่ที่ขอลูกรูปเดียวอะลูกเดียวอันนี้
2
แฟนจะมาเมื่อไหร่คะเดินแบบชามไปให้กำลังใจนางด้วยนะทุกคนเขาหล่อเขาเท่เขาแหละนะ
แง่
3 โล 6ค่ะ
1107ค่ะ
3 โล 6
1107ค่ะ
1107เอาไป1000ค่ะ
1000ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
นี่ ขอ2ลูกได้แม่เดี๋ยวขอ
พี่ป๊อกครับ
พี่อะไร
พี่ป๊อก
พี่ป๊อกอ่ะ2ลูกนะคะแม่มา เมื่อกี้เอาขึ้น 2ลูกแล้วมีคนขอลูกเดียวไงก็เลยแบบงง
ปักผิด พี่ป๊อกพี่ป๊อก รอแคปครับมา
บอกว่าวันที่23นะบอกเจ๊ก๊อฟ
4
3
2
1
ใคร
กี้เฟียมันร้องไม่ใช่บอสร้องป้า
7 โล 3ค่ะ
อุ้ยป้าลีแยกเสียงไม่ออกอะ
2143 ค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะ ให้นางหามาแบบสวยๆแซ่บๆรถสีขาว
ขอสวยๆแซ่บ
กระโจมอกกระโจมอกพี่ก๊อฟ
ให้มันหวานๆเอาหวานๆ
จะแซ่บหรือจะหวาน
เอาหวานๆเอาหวานๆแต่อย่าเอาแบบ เสื้อแบบชุดหม้อนะมันใหญ่ไปมันดูไม่สวยเลยอันนั้นมันไม่สวยมันโค้ง ที่ไปรายการพี่ปองอ่ะ วางไปแล้ว เนี่ยนางพูดไม่ทันอะไรกันชอบวาง7 โล 3
2143ค่ะ
2143เอา1990
1990 ครับ
ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะจาก2143ขอแค่1990
มาแก
1990รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1990นะ
เหมือนคนขับรถ
ใช่มันจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
บอสเขาบอกว่า
แล้วแต่เขาบอกว่า ตั้งแต่มกราคมปีหน้าเขาบอกว่ามันต้องลงทะเบียนว่าใครเป็นคนขับรถคนนี้5 คนแล้วต้องมีใบขับ
ใช่ต้องมีใบขับขี่
ประกันจะรับอ่ะ
คู่นี้สวยใช่ค่ะ1990นะแม่
1990ครับ
ตัดสูท
พี่คนนั้นใหญ่ไปพี่อะไรนะ
พี่จุ๋มครับ พี่จุ๋ม
ที่ขอป่ะพี่จุ๋มเขาขอเมื่อกี้ไป
ตัดสูทใส่กางเกงเจเจแล้วรองเท้าช้างดาวได้บอสบอก
โอ้ยเห็นแค่ข้างบนแม่
5
4
เห็นแค่ข้างบน
แต่ไม่ต้องถึงขนาดที่เขามาเมื่อกี้นะ
2
ตอนนั้นดูเวอร์วังไปนิดนึง
รองเท้าคัตชูด้วยเหรอ
ผมนี่มองเห็นอนาคตเลยอะ
ไม่ไหว
บอสบอกว่าต้องตัดสูทแต่อนุญาตให้ใส่เจเจกับช้างดาวได้
6 โลครึ่ง
1919ค่ะ
6 โลครึ่ง
1919
1919 1919 6 โลครึ่งนะ1919 1700พอค่ะ
โอ้
1919เอา1700ค่ะ
1700 ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
เหลือประมาณ 4-5 รหัสหมดแล้วนะคะ 4-5 รหัสหมดแล้ว
1700
1700พอค่ะจาก1919
00ครับ
00
เสียดายคน
1700จ้าพี่จ๋า 1700 ครับ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยแม่
มีไหมมีไหมมีไหม
1919พี่ออฟฟี่เข้านี่เลยค่ะ
ใช่บ้านนี้เลย
เหลือ 1700ค่ะ
บ้านนี้แล้วพี่ไปแจ้งเลยนะเข้าบ้านนี้นะ โอเค1700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ2ลูกสวย
จ้า
ๆพี่รัฐครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่รัฐ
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 สวัสดีคนดู 4,000 คนด้วยนะคะ
อ๋อเราไม่ต้องจ่ายค่านี้เพราะมันหักค่าจองไปเราไปอันนี้
5
4
100,000
2
ก็ว่าทำไมมันหายไป
โอ้ยแล้วบอสจะพาเราไปกินของริมเลรู้ป่ะนะวันที่23อ่ะ
แล้วผมต้องแต่งตัวยังไงครับ
วันที่ 23 บอสจะพาเราไปกินของริมเลรู้กัน
เฮ้ยแต่ละคน 5 โล ไม่ไปริมเลนะ5 โล5 โล 8ออกรถใหม่ทีไรไปชายหาดกลับมาทีไรทรายเต็มรถทุกทีเลยทุกคันเลยนะแล้วทุกคันเลยนะ3 คันเนี่ย รถใหม่เลยกลับมาคือทรายเต็มรถตลอด
ชาบู
ตายไง
อะไรนะ ผมทรายคือ
งั้นก็บอสจะพาไปเลี้ยงชาบูรู้ยังอ่ะ
ลองเดินห้างเลย
ใช่
เท่าไหร่นะ
จากเท่าไหร่นะ
จาก1723ค่ะ
5 กิโล 8นะลดยัง1723เอา1500
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกินยา
1500ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นหนู
จาก 1723จาก1723เอา15 23ตรงกับวันอะไร
23 ตรงกับวันอะไร
1500 ครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
ไปไหนกันดีหาที่แต่ไม่ไปแบบชายไม่ไปหาด ฮะ
วันจันทร์
วันจันทร์คนไม่เยอะ
ไปไหน
1500ค่ะ
นาโตะ
ไว้นะ
ไปหาทำไมมันมีสายแล้ว
นาโตะก็ไม่มีค่ะ
1500
เออ
ไม่ พูวิลล่าไปทำบ้าเลย
รับ พิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ่าพี่จ๋า
1500
1500ครับ 1500
ฉันเข็ดตั้งแต่ไปเขื่อนละ ไปจนร้านเขาปิดแล้วขอหนึ่งลูกโอเคโอเคโอเค
เจอทีมนี้ร้านปิดเลย
ไปร้านไหนปิดร้านนั้นนะเราเนาะ
3 โล 1ค่ะ
967 ค่ะ
3 โล 1
967
967เอาไป800
800ครับ
967เอา800พอแม่
800จานหนึ่งลูก
จะหมดแล้วนะ
พี่นาครับ
พี่อะไร
เดี๋ยวของข้างในปัง คนแถวเนี้ยซอยแค่นี้ขับกันเร็วทำไม เดี๋ยวของข้างในปัง
ห้า
4
สาม
2
ได้รับแล้วค่ะพี่รักสั่งจากลอนดอนไปทางลำปางอร่อยมากทั้งสองลูกโอ้โห
อ๋อพี่รักพี่รักพี่รักไงที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ
อะไร3 โล 1
967ค่ะ
3 โล 1
967ค่ะ
967เอาไป800แต่เขาเป็นคนไม่เอานะเขาเป็นคนแก่ที่ทันยุคนะป้าอารีอ่ะ
800ครับ
อย่าให้ตาที่มา
เขาอยู่เขาโพสต์อะไรได้อะไรนะ
พี่เล็กครับ
แม่กับพ่อฉันนะโพสต์เฟซบุ๊กไม่เป็นนะแชร์ได้อย่างเดียว
แต่ขายของเป็น
แชร์แต่โพสต์ไม่โพสต์ไม่เป็นไม่อะไร
ห้า
4
ถ่ายรูปไม่เป็นป้าอารีเซล
สาม
2
ฟี่เป็น
หนึ่ง
โพสต์เป็น แปลกเวลา
ถ่ายชายชนบ่อยมาก
นะเป็นคนที่ไม่เอา3 โล 3
แล้วขาดใจไปจน
1023 ค่ะ
10เท่าไหร่นะ
1023
1023เอา900พอ อร่อยจริงค่ะขอบพระคุณค่ะพี่อะไรคะ
900ครับ พี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบไปเลยเหลืออีก1 2 3 4 5 6รหัสนะ6รหัสสุดท้ายแล้วแม่มา
ชาบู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  ห้า
4
สาม
ขนาด TikTok ยังต้องยอมให้ความขยันของเราเห็นไหม
2
ใช่ แล้วเสียดายคนดูมาก
2 โล 8
883ค่ะ
8 8 3 8 8 3เอา700พอ
700ครับ
700พอค่ะ
700นะ700พี่โบครับ
จริงมันไม่ active คนมันไม่ชอบเรานั่งมันดูง่วงซึมคนก็ไม่ค่อยอยากดู มาเร็วเร็วเร็ว
แปลกเนาะ แปลกเนาะ
ห้า
จริงมีผล
4
สาม
2
หนึ่ง
มา 3 โล 1
967ค่ะ
967เอา800เหมือนเดิม
800ครับโอ้โห
967เอา800มา
800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
800จ้า
พี่ TVP เหรอครับ
พี่อะไรอ่ะ แล้วก็ปักซะชื่อยากเชียว
เอาพี่เงาะแล้วกันครับ
พี่เงาะ
ผมรบกวนให้พี่เงาะ